โอ้เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับเรียบร้อยเห็นไหม เรียบร้อยครับผม หมด เรียบร้อยครับ แต้มแรกครับผมมาแล้วมาแล้ว
สู่มือครับสู่มือได้ยินเสียงแล้วครับ
ตายพี่น้อง หนีบขา
หนูหน่อย
หน่อยพี่น้อง
หนูนุ่มหนูนุ่ม หนีบขา
หนีบขา
<laughs> ป้อนมาไต
ขา นี่อยู่
เดี๋ยวน้องข่อยเอาไปสุกมาให้เด้อเสียง
สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องสุผู้สุคน
ก้อยเลยแรงเอ้ยก้อยเลย
บ่พบบ่พอบ่าวจอบอีกคือเก่าครับผมสายหากินแบบบ้านๆมากับจานเขาครับผม ครับเช้าๆพามายามหนูครับพี่น้อง ใส่กลับไปว่านนี่ครับ <laughs> คุณครับ
บ่บ่เอาเหล้าขาวมานำเนาะ หนาวแล้ว
ผู้หนึ่งยามมองอยู่ทุกคน
เราเราเขาโบกหน่อยนึงเห็นโอ้ยลงน้ำยังไง
ใส่ไว้ว่านกับไรไทยพี่น้องเบิ้งครับผมค่ำพอดีเลิกงานมาก หอดไม้กับหาโมงครับ เลยไปไทย ก็บอกเป็นยังเนาะพี่น้อง พามาย่ามตอนเสาร์เลย อากาศดีครับผมยามเสาร์ พุ่นละไม้ข้างหน้าพี่น้อง
โอ้ยแดดนี่บ่ต้องห่วงเลย ท่านได้แจ้งจ้างฟังกัน
ไปติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ภาพสันเลยเด้อครับผม
ท่านอาจารย์
ปลาอยู่ค่ะ พี่น้อง หลังแรกครับผมหลังแรก เห็นบ่ เห็น โอ้อยู่คือเก่า ประมาณ บ่มา ที่หลัง จ้ะ แม่ โอ้เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับเรียบร้อยเห็นไหม เรียบร้อยครับผม หมด เรียบร้อยครับ แต้มแรกครับผมมาแล้วมาแล้ว พี่น้องนี่ เอี้ยเอี้ย เอี้ย เฮ้ย โอ้ บ่อยู่ บ่อยู่เลย โอ้ เปล่าเลยพี่น้อง ลาไปกินไปซื้อเลย ยา เอาฟ้า ไปล้างต่อไปครับผม และล้างนี้ เรียบร้อยหนูน้อย โอ้ ลูกหนูเลยนี่ ได้
แม่นเอาไปกินไปแล้วนะ
ลูกหนูพี่น้อง หมดกัด
แต้มสองครับ
เป็นโซ่ อยู่ที่สุดเลย เอาหมด
แม่นเอาไปกินแล้ว
เดี๋ยวนี้ เราเนี่ยก็ฟ้าวนี่ โอ้เหนียวอ่ะ ฟ้าวเลย ฟ้าวหรือลันเนี่ย ร้อยจ้ะ เรียบร้อยครับเรียบร้อย
นอนอย่างสงบนิ่งครับ
ขอสองอัน
มันเหยียบมักแล้ววะ
ใส่งามนะครับผม
โอ้ตัวนี้คืออยู่
อืม
ตัวนี้ตัวแมนบ่นี่
ตัวเมย์ บักนี่นะครับ เดี๋ยว
ไอ้ เจ็บเลยตัวนี้ รับแนวครับ
ดักแนวแน่นอน ตามเลยครับผม ไปเนาะ เนี่ย
อยู่
อยู่เกา เหมาะนี่นี่ กัน จัด มันก็มิดจัดพี่น้อง
หนูห่างนะบ่
อืม มิดจัด นี่ตัวเดียวบ่หนู โอ้
หนูเที่ยว
โอ้ยกัดเป็นวนๆอยู่ เบิ่งอยู่บ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อย
โอ้ สู่มือครับสู่มือ ได้ยินเสียงแล้วครับ
ตายพี่น้อง หนีบขา
หนูหน่อย
นิดหน่อยพี่น้อง
หนูนุ่มหนูนุ่ม เงียบขา
บีบขา
<laughs> ฟ้อนมาตาย
สองขาหน้าเลย
อืม ขั้นได้สองขาปานนี้ไว้ยัง ไปใส่บลอด เอ้ย
หมันมาแล้วพี่น้อง ขอจัดการก่อนครับผม หมันมันพี่น้อง แต้มที่สี่แล้ว ไปลุยต่อ
สองช่องเลย
สอง มา มองพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไม่โดน พี่น้องอีกที่ล้างค้างห่วย มีปลาแล้วบ่
เธอต้องเอาผ้าด่างแหล่ข่อยมาสอนเอา ไม่เสียง
เก็บไปแหน่สองอัน เก็บไปก่อน
หัวหัวต้องเศร้าเนี่ยจัดเลย
ฮะ
หัวต้องเศร้าเลยนะ
หมอนะเก็บกลับไปเนี่ยที่ขาดลูกหนับ
มันติดบ่นั่น
สองหลังสี่หลังอ่ะ นี่นั่นสอง หัวเศร้านี่เหรอ ขาดลูกน้ำไหม เจ้าเปียกหรอ
เอาเลยอยู่
มองกุ้มนั่น เออข้างหน้าเจ้าเนี่ยหลังหนึ่ง
แต่ว่าแถวแถวนี้หนูหลายเลย
อืมอืม เห็นป่ะ ก็ถือป่ะ มองนั่นเขาบ้ามาพลาดหรอก นี่ นั่นละ ข้างหน้าเจ้าละ นั่นละขึ้นไปถึงเทิง บ่พลาดหรอกไปว่านั่น เห็นป่ะ หืม โอ้ยโอ้ยกัดหญ้าอยู่ บ่ถือเลย โอ้ตายแล้ว อืม
มันบ่เที่ยวทางนี้
อยู่ปุ่นอยู่ปุ่นสองหลัง
นี่คือว่าได้กระเป๋าอยู่
เบ่งตาตองตำปนนะ
เดี๋ยวเราก็มาแบ่งเนาะ แบ่งให้หนูนะตัวนี่
เรือเรือป้ากระเดินต้น
ไม่เขามาลือหรอบ่ได้สิง
เนี่ย
เหาะนั่น
ถือแล้ว
เขาลือเหรอดิจัน
บ่
ปกติไอ้งาใหม่มันอยู่ฝั่งนี้ ว่าเขาว่ามันก็เงียบๆว่ะ
ลงตัวหน่อย
เอาเถอะเตรียมกันอยู่ดิ
สมศักดิ์ศรี
ตัวนี้ละหอมดี กระดูกเพาะดี
ดับแนวเบิดหนู
โอ้ลูกมันสิไหลเลย รุ่นนี้
สีแต้มพี่น้อง
ไปต้อง โพสต์สมัยกันจานเนาะเฮ้ยไว้ เครื่องห่อนไว้เดี๋ยว
ใส่พลังงานสูง
ของข่อยยังของข่อยยังสู่แสงบ่ได้เลย
สี่แต้มพี่น้อง
ของเจ้ายังมาซัดเดียวเลย ถ้ายูทูบเบอร์เครื่องข่อย เขาแนมไม่เห็น
ปลาก็ได้พี่น้องหนูก็ได้โอ้หมานครับผมเช้านี้หมานหมานครับผม
สองช่องเลยเจ้าลงสอง
เอาเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม กับหมานครับผมสี่แต้ม สี่แต้ม
ปลาคอใหญ่ตัวนึง
โอ้
โอ้ยตุ่มตัวนั้น
โอ้สุดยอดครับปลา
ปลาคอใหญ่ก็อยู่
ปลากอใหญ่ยังอยู่พี่น้อง
ไปปาก
มาตายย้อนมองมาแหข่อยก็บ่ตายนี่
เออ โอ้สุดยอดสุดยอด
ไปพุ่นปากพุ่นกระซ้ำนี่ตัวนึง
เด้
เออ
โอ้
โอ้ยตุ่มใหญ่ตัวนี้
ต้มแบ่งให้ตาตอง
โอ้ก็พอแล้วไปกี่เดือนไม่ต้องเอาดอกได้มาคอพอแล้วนั่น
ถ้วยหนึง เออ
เนาะ
หมานเหรอเออ้
ต้มใส่มดแดงเนี่ยโอ
โอ้ปลาคอสามตัวหนึ่ง
เออ
สี่ตัว
หมานอยู่
หาหมดแดงมานำบัดนี้
อืม ผมมีถุงใส่อยู่อาจารย์
ขอตรงปืน
เออ
บ่ เออขอเอาไปก่อยป้าพอดี
มดแดง
อืม เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม
เยี่ยมครับ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเด้อครับพี่น้องเป็น เป็นกำลังใจให้ให้แน่ครับผม ฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม